สวัสดีครับ วันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กับเรื่องใหม่แล้วครับ อันนี้คือกระบี่กระหายเลือดนะครับ ผลงานของปู่ลิ้วช่างเอียง แล้วก็งานแปลของคุณนอนพรัตน์นะครับ มีคนเรียกร้องกันมาครับว่าอยากฟังเรื่องราวของปู่ลิ้วช่างเอียง จึงเป็นโอกาสดีๆครับ เรามาเริ่มกันเลย ยามสนธยาบนหน้าผาสูงแห่งหนึ่ง มีชายชราวัย หกสิบ ปีที่ดูสิ้นหวังในชีวิตผู้หนึ่ง หน้าตาเศร้าหมอง ตัดสินใจที่จะกระโดดลงที่เหวลึก แต่กลับถูกกิ่งไม้ริมหน้าผานั้นรองรับไว้แล้วดีดร่างเข้าไปในถ้ำที่อยู่บนชะง่อนผาจนมันนั้นสลบไป พอฟื้นขึ้นมาก็คิดว่าตัวเองตายไปแล้ว เพราะว่าอยู่ในความมืดมิดจนได้ยินเสียงดังมาจากความมืดนั่น เสียงในความมืดถามว่าชายชรานั้นชื่ออะไร ชายชราคิดว่าเป็นเสียงของยมบาลจึงตอบไปว่าตนนั้นชื่อว่าเต็กซิวเซ้งอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เสียงในความมืดบอกว่าเต็กซิวเซ้งนั้นอย่าได้คิดตายอีกเลย เพราะเต็กซิวเซ้งนั้นคงกระโดดลงเหวมาและถูกกิ่งไม้ดีดเข้ามาในถ้ำคงยังไม่ถึงที่ตาย ถ้าเต็กซิวเซ้งตายตนก็คงจะต้องตายไปด้วยแน่ๆ เต็กซิวเซ้งนั้นไม่เข้าใจ เสียงในความมืดจึงบอกให้เต็กซิวเซ้งนั้นเดินเข้าไปในส่วนลึกของถ้ำ เต็กซิวเซ้งรวบรวมความกล้าเพ่งมองไปในความมืดค่อยๆเดินตามเสียงจนมาถึงห้องโถงกว้างห้องหนึ่ง มีเตียงศิลาฝังติดกับผนังหิน แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้หินอยู่ชุดหนึ่งกลางห้อง และคล้ายกับเห็นว่ามีเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่ริมผนังหิน ร่างที่เหมือนคนนั้นผมเผ้าลุงลังผอมเกร็งหนวดเคราปกคลุม เนื้อตัวสกปรกที่สำคัญ ข้อมือซ้ายมีห่วงและท่อนเหล็กยึดติดกับผนังหินไว้ ข้อเท้าซ้ายก็เช่นกันทำให้ร่างนั้นจะลุกก็ไม่เต็มหลัง จะนั่งก็ไม่เต็มก้น ต้องคอยค่อมร่างอยู่อย่างนั้น ถ้าชายผู้นี้ทำความสะอาดสักหน่อยก็น่าจะเป็นชายหนุ่มที่องอาจแน่ ชายหนุ่มที่ถูกจองจำนั้นแนะนำตัวว่าชื่อว่าน้ำห่วมงัก ตอนที่เข้ามาตนเองอายุแค่ ยี่สิบแปด ไม่รู้ว่าผ่านเวลามานานเท่าไหร่แล้ว คาดว่าตอนนี้ตนคงอายุ สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบสอง นี่แหละ เต็กซิวเซ้งก็ถามว่าแล้วทำไมน้องชายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ น้ำห่วมงักแววตาอาฆาตเอ่ยขึ้นว่า เพราะว่าเราถูกสหายหักหลัง แล้วน้ำห่วมฮักก็เล่าสาเหตุว่าสหายคนหนึ่งของตนชื่อว่าโก้เสี่ยวเอียงมาหาที่บ้านบอกว่ามีลายแทงขุมทรัพย์ จึงชวนน้ำห่วมงักออกไปค้นหาเพื่อจะแบ่งกัน แต่สมบัตินั้นมีลิงคอหมาเขาแดงที่ดุร้ายเฝ้าอยู่สี่ตัว หลังจากกำจัดลิงคอหมาเขาแดงได้แล้ว ก็แยกย้ายกันค้นหาสมบัติน้ำห่วมงักนั้นเห็นร่องรอยที่ผนัง จึงฟาดฝ่ามือออกกลับถูกกับดักลัดแขนและขาไว้ ดีที่ฝั่งขวา หลบได้จึงถูกจับรัดเพียงข้างเดียวแต่นั่นก็ทำให้ตนนั้นยืนก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้เต็กชิวเซ้งถามต่อแล้วคนแซ่โกนั้นทำอย่างไรต่อทิ้งท่านไว้อย่างนี้เลยเหรอน้ำห่วมงักก็เล่าต่อว่าเมื่อตนถูกจับรัดไว้แล้วโกเสี่ยวเยียงก็เดินค้นจนพบหีบเหล็กใบหนึ่งแล้วก็ปล่อยตนไว้เช่นนี้ฮุบสมบัติไว้คนเดียวเต็กซิวเซ้งคิดจะลองปลดห่วงเหล็กที่ล่ามน้ำห่วมงักออกแต่น้ำห่วมงักก็บอกว่าไม่มีประโยชน์หรอกนี่เป็นห่วงรัดมังกรเอาไว้พันธนาการผู้ที่มีฝีมือจะต้องมีกุญแจเท่านั้นน้ำห่วมงักเล่าอีกว่าเมื่อวินาทีนั้นตนเข้าใจทันทีว่าโก้เสี่ยวเยียงนั้นมีลายแทงมาแล้วก็รู้ว่าเป็นสมบัติของมหาโจรและก็คงล่วงรู้ถึงกลไกและสัตว์ร้ายนั้นจึงล่อตนเองให้มาช่วยกำจัดสัตว์ร้ายและคงปีนกลับไปด้วยเชือกที่ผูกไว้บนต้นไม้ใหญ่ที่หน้าผาเมื่อตอนขามาเต็กชิวเซ้งก็ถามว่าแล้วน้ำห่วมงักนั้นถูกขังมานานเท่าไหร่แล้วน้ำห่วมงักก็ชี้ให้ดูที่ผนังว่าตนใช้นิ้วขีดวันเวลาไว้แต่ก็ไม่รู้เวลาที่แน่นอนเต็กซิวเซ้งจึงขอให้น้ำห่วมงักลองบอกเหตุการณ์ที่สำคัญก่อนที่จะถูกจองจำดูตนจะได้ช่วยคำนวณเวลาให้น้ำห่วมงักก็บอกว่าก่อนที่จะออกเดินทางมาตอนนั้นจำได้ว่ามีงานฉลองพระชนมพรรษาขององค์ชายชงหัวครบสิบพรรษาพอดีเต็กซิวเซ้งจึงบอกว่าตอนนี้องค์ชายมีพรรษาครบสิบสามพรรษาแล้วเต็กซิวเซ้งก็ถามว่าสามปีนี้น้ำห่วมงักนั้นกินอยู่อย่างไรน้ำห่วมงักก็ตอบว่าก็มีน้ำที่ซึมหยดลงมาแล้วก็พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ตนต้องทำอย่างนั้นเป็นเพราะว่าตนมีความแค้นตนไม่ยอมตายง่ายๆอย่างแน่นอนเต็กซิวเซ้งเห็นว่าน้ำห่วมงักนั้นเข้มแข็งถึงเพียงนี้ทำไมถึงทำลายห่วงรัดมังกรไม่ได้น้ำห่วมงักก็บอกว่าตนนั้นใช้ทั้งดัชนีวชิระหัดคมเลือดและลมปราณมังกรดำแล้วล้วนแต่เป็นวิชาเฉพาะของตนเองก็ทำลายไม่ได้เต็กซิวเซ้งนั้นไม่รู้วิทยายุทธย่อมไม่รู้ว่าน้ำห่วมงักที่จริงเป็นหนึ่งในเจ็ดพญามารเป็นยอดมือกระบี่ที่ไร้ผู้ต่อต้านฉายากระบี่วิญญาณจึงถามว่าแล้วอาวุธของท่านล่ะน้ำห่วมงักก็บอกว่ากระบี่ของตนนั้นชื่อกระบี่วาลีแดงเป็นกระบี่วิเศษโบราณที่สร้างขึ้นในสมัยเลียดกกฟันเหล็กดุดฟันหยวกเป็นอาวุธประจำกายของตนมาสิบสามปีแล้วตอนที่ค้นหาสมบัติตนได้วางไว้บนเตียงแต่คาดว่าโกเสี่ยวเยียงไม่ได้เอาออกไปจากถ้ำแน่เพราะว่าถ้ากระบี่วาลีแดงของตนนั้นสู่ยุทธภพคนก็จะรู้ว่าโกเสี่ยวเยียงนั้นประทุษร้ายตนและกระบี่ของตนนั้นทำลายยากมากดังนั้นกระบี่จะต้องถูกซ่อนอยู่ในถ้ำนี้แน่เต็กซิวเซ้งจึงต้องเป็นคนค้นหาให้น้ำห่วมงักบอกว่าถ้าใช้กระบี่วิเศษมาลองตัดดูแล้วไม่ได้ผลก็ให้เต็กซิวเซ้งนั้นกลับไปก่อนได้เลยแต่เต็กซิวเซ้งบอกว่าตนยินดีที่จะอยู่เป็นเพื่อนกับน้ำห่วมงักเพราะว่าตนไม่มีอะไรที่ต้องให้กลับไปแล้วน้ำห่วมงักเอ่ยว่าไม่ว่างานจะสำเร็จหรือไม่ตนจะหาทาง ทดแทนบุญคุณครั้งนี้ให้ได้ เต็กซิวเซ้งจึงเดินกลับไปที่ปากถ้ำค่อยๆคลำหากระบี่ในความมืดตามซอกหินใต้หินจนเหนื่อยอ่อนพอถึงรุ่งสางก็เห็นเกล็ดงูจึงตกใจเมื่อสังเกตดีๆเป็นฝักกระบี่หนังงูเล่มหนึ่งจึงรีบนำมาให้น้ำห่วมงักน้ำห่วมงักจึงให้เต็กซิวเซ้งค่อยๆเอากระบี่ลองกรีดที่ห่วงเหล็กดูเต็กซิวเซ้งชักกระบี่ออกเห็นประกายสีเขียวดูก็รู้ว่าเป็นกระบี่วิเศษเมื่อลองกรีดลงบนห่วงเหล็กก็พบว่าคมกระบี่จมลึกเข้าไปในห่วงรัดมังกรแสดงว่ากระบี่วาลีแดงเล่มนี้สามารถทำลายห่วงรัดมังกรนี้ได้ระหว่างเฉือนห่วงไปทั้งสองก็คุยกันว่าสมบัตินั้นเป็นของมหาโจรลู่ปวงและทรัพย์สินรวมเงินทองน่าจะมีมูลค่าถึง หกหมื่น ตำลึงทองน้ำห่วมงักก็ถามถึงสาเหตุที่เต็กชิวเซ้งนั้นคิดสั้นถ้าตนช่วยเหลืออะไรได้ตนก็จะช่วยเต็มที่เต็กชิวเซ้งก็เล่าให้ฟังว่าตนนั้นมีลูกสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่ผู้หนึ่งชื่อว่าจับเนี้ยสองพ่อลูกนั้นทำการค้าเล็กๆอยู่ในเมืองใต้หลีแค่นั้นก็พอเลี้ยงตัวไม่ได้ต้องการอะไรมากมายแต่เมื่อสองเดือนก่อนที่ร้านเกิดไฟไหม้จนวอดวายแต่ตนกับบุตรสาวนั้นมั่นใจว่าที่ร้านไม่มีเชื้อไฟไม่น่าที่จะไหม้เองได้แต่ก็ไม่มีหลักฐานต่อมามีพ่อค้าเงินกู้ที่ชื่อว่าพัวเล่าสามาเสนอเงินกู้ให้ห้าร้อยตำลึงดอกเบี้ยก็ถูกในฐานะที่คนรู้จักกันตนจึงนำเงินสองร้อยตำลึงนั้นไปปลูกสร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นมาอีกสองร้อยตำลึงก็ซื้อของเข้าร้านที่เหลือก็ซื้อเสื้อผ้าของใช้สอยนิดหน่อยแต่พอเดือนแรกผ่านไปพัวเล่าสาก็ให้คนมาทวงเงิน หนึ่งพัน ตำลึงและดอกเบี้ยที่แพงกว่าที่พูดกันให้เวลาไว้แค่สามวันตนหยิบยืมมาได้แค่ห้าสิบตำลึงเท่านั้นเองพอครบกำหนดก็ไม่มีให้พัวเล่าซาจึงจับตัวบุตรสาวของตนไปตนพยายามต่อสู้แล้วแต่ก็สู้ไม่ได้พัวเล่าซาจึงให้เวลาอีกยี่สิบวันแต่ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วสิบวันตนยังหาเงินมาไม่ได้เลยจึงมาคิดสั้นที่หน้าผาแห่งนี้จนได้เจอกับน้ำห่วมงักน้ำห่วมงักบอกว่าดูท่าแล้วพัวเล่าซานี่แหละคงที่จะเป็นคนที่วางเพลิงเผาร้านเพื่อต้องการตัวบุตรสาวของเต็กซิวเซ้งแน่แล้วก็บอกให้เต็กซิวเซ้งนั้นหยุดมือก่อนน้ำห่วมงักเกล่งกำลังสลัดห่วงมัดมังกรที่เท้าซ้ายหลุดออกได้แล้วอีกไม่นานห่วงที่ข้อมือก็ถูกตัดออกได้นำห่วมงักกูร้องด้วยความดีใจจนเต็กซิวเซ้งต้องร้องบอกให้พอเพราะอานุภาพของมันนั้นกังวานจนตัวเองจะแทบทนไม่ได้นำห่วมงักก็บอกว่าก็คนมันดีใจแล้วก็ถามเต็กซิวเซ้งว่าหิวไหมจะขอยืมเงินขึ้นไปกินข้าวกันก่อนเต็กซิวเซ้งก็บอกเงินทองของมันตอนนี้ก็ถือว่าไร้ค่าง่ำห่วมงักจึงปลอบว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นปัญหาของเต็กซิวเซ้งเดี๋ยวตนจะจัดการให้เองเต็กซิวเซ้งบอกว่าพัวเล่าซานั้นมีอิทธิพลมากนะน้ำห่วมงักคนเดียวจะเป็นอันตรายแต่น้ำห่วมงักบอกว่าไม่ต้องห่วงงานนี้ตนจะเรียกค่าเสียหายให้ สามพัน ตำลึงยังไงซะเก้าส่วนการวางเพลิงต้องเป็นฝีมือของมันแน่ถ้ามันไม่ให้เงินมาดีๆเราชาวยุทธก็มีวิธีจัดการเต็กซิวเซ็งนั้นสัตย์ซื่อแต่ก็ไม่กล้าที่จะโต้แย้งใดๆแล้วน่ำห่วมงักก็ชักชวนให้ออกจากถ้ำแสงอาทิตย์เบื้องนอกสว่างจนต้องหลีตาน่ำห่วมงักรู้สึกสดชื่นหลังจากผ่านเวลายากลำบากมาถึงสามปีเชือกที่โรยตัวมาในตอนแรกก็หายไปแล้วส่วนเต็กชิวเซ็งเห็นชะง่อนผาแล้วก็มองลงไปเห็นแหกิ่งไม้อยู่เบื้องล่างก็คิดว่ากิ่งไม้นี่แหละที่ช่วยชีวิตของตนแต่จะให้กระโดดลงไปอีกครั้งตนก็คงไม่เอาแล้วน่ำห่วมงักให้เต็กซิวเซ็งขี่หลังกระโดดลงไปในหุบเขาลึกราวสามสิบวาใช้กระบี่วาลีแดงฟันใส่ผนังเพื่อชะลอความเร็วตอนลงสู่ก้นเหวเต็กซิวเซ็งหลับตาไม่ลงกอดคอน่ำห่วมงักคล้ายกับเป็นท่อนไม้กลางแม่น้ำใหญ่ไม่กล้าที่จะปล่อยมือแม้แต่น้อยจากถ้ำโบราณถึงเมืองใต้หลีใช้เวลาเดินเท้าหนึ่งวันเต็มๆน่ำห่วมงักนั้นใส่เสื้อคลุมยาวของเต็กซิวเซ็งเดินมาพอเข้าพักที่โรงเตี๊ยมก็ทำการอาบน้ำขัดสีชวีวันโกนหนวดโกนเครามัดผมเผ้าสวมชุดใหม่แม้จะเป็นชุดธรรมดาเต็กซิวเซ็งต้องเอ่ยปากชมว่าน่ำห่วมงักนั้นหน้าตาหล่อเหลาและมีสง่าราศีมากแล้วทั้งคู่ก็พากันไปกินอาหารอย่างเต็มที่โดยเฉพาะง่ำห่วมงักระหว่างกินอาหารเต็กซิวเซ็งก็ถามว่าทำไมโกเซียวเยียงถึงไม่ฆ่าน่ำห่วมงักเลยน่ำห่วมงักก็บอกว่าโกเซียวเยียงนั้นมีฉายาว่าแมงป่องฟ้าเป็นคนที่ร้ายกาจในยุทธจักรแต่ถึงตนจะถูกล่ามไว้มันก็ไม่กล้าลงมือเพราะว่าเกรงว่าจะสู้ตนไม่ได้จึงคิดจะปล่อยให้ตนนั้นอดอาหารตายไปเองพอกินอาหารเสร็จน่ำห่วมงักก็ชวนเต็กชิวเซ้งไปช่วยบุตรสาวทันทีบนถนนระหว่างทางไปบ้านของพวกเล่าซาเต็กซิวเซ้งเกือบจะถูกขบวนม้าห้าตัวชนดีที่น่ำห่วมงักร้องเตือนให้หยุดเดินซะก่อนปล่อยให้ขบวนม้านั้นผ่านไปโดยดีแต่ผู้คนบนม้าห้าคนสี่คนเป็นบุรุษหนึ่งคนเป็นสตรีน่ำห่วมงักเห็นแล้วรู้สึกไม่พอใจเต็กซิวเซ้งเห็นอาการเช่นนี้แต่ก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากถามจนทั้งสองเดินทางมาถึงบ้านตระกูลพัวเห็นเป็นบ้านใหญ่โตเรียกว่าคฤหาสน์ก็ได้น่ำห่วมงักเอ่ยปากว่าบ้านช่องใหญ่โตขนาดนี้ไม่น่าจะเห็นแก่เงินเพียงห้าร้อยตำลึงแต่เต็กซิวเซ้งถอนหายใจก็ตอบว่าอย่าว่าแต่ห้าร้อยตำลึงเลยไม่เช่นนั้นมันจะร่ำรวยขนาดนี้เหรอที่ประตูใหญ่มีห่วงทองเหลืองอยู่แต่น่ำห่วมงักนั้นไม่เคาะกลับใช้เท้าถีบประตูบานใหญ่พังเข้าไปเสียงคนภายในก็แห่กันออกมาดูชายฉกรรจ์สามคนออกมาดูเห็นว่าเป็นเต็กซิวเซ้งจึงทวงถามว่าหาเงิน หนึ่งพัน ตำลึงมาใช้ได้แล้วเหรอน่ำห่วมงักกล่าวอย่างใจเย็นว่าบ้านเมืองนั้นมีขื่อมีแปร จะกู้หนี้ยืมสินกันก็ต้องพอควร ชายฉกรรจ์ถามว่าน้ำห่วมงักนั้นเป็นใคร น้ำห่วมงักก็ตอบว่าเป็นญาติ เต็กซิวเซ้งเอ่ยปากทวงถามถึงบุตรี แต่ชายฉกรรจ์ยืนกรานว่ามีเงินหรือยัง น้ำห่วมงักออกหน้าว่าให้คืนแม่นางเต็กมาก่อน ชายฉกรรจ์คนหนึ่งร้องด่าน้ำห่วมงักว่าเดรัจฉาน ยังไม่ทันพูดจบศีรษะของมันก็ขาดกระเด็น ชายฉกรรจ์อีกสองคนถูกกระแสลมจากกำลังภายในแทบจะล้มลง แต่น้ำห่วมงักนั้นยังอยู่ที่เดิมกระบี่อ่อนที่อยู่ในสายคาดเอวก็ยังไม่มีร่องรอยที่ถูกชักออกมา น้ำห่วมงักเอ่ยว่าสงสัยจะเป็นฟ้าผ่ากลางวันลงโทษคนชั่ว แล้วหันไปทางชายฉกรรจ์อีกสองคนถามว่าพวกเจ้าสองคนนั้นเป็นคนชั่วหรือไม่ ชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งทำเป็นห้าวหาญไม่เกรงกลัว น้ำห่วมงักก็ถามอีกครั้งว่าแม่นางเต็กนั้นอยู่ที่ไหน มันยืนกรานไม่บอก น้ำห่วมงักก็ชักกระบี่ออกหนึ่งครั้ง ใบหูกับเนื้อแก้มบนหน้าของมันก็หลุดออกมา แล้วน้ำห่วมงักก็ใช้นิ้วดีดใบหูข้างนั้นของมันกระเด็นไปสะบัดมือออกครั้งหนึ่ง ร่างของชายฉกรรจ์นั้นก็ลอยกระเด็นไป ที่แท้น้ำห่วมงักนั้นใช้ฝ่ามือฟาดใส่มันถึงสามสิบเจ็ดครั้ง เต็กซิวเซ้งลำพึงว่าน่าสยดสยองนัก น้ำห่วมงักหัวเราะแล้วก็เอ่ยว่าคนชั่วช้าผลก็ต้องลงเอยเช่นนี้ แล้วเอามือตบไหล่เต็กซิวเซ้งให้เดินเข้าสู่ภายใน พอเข้าสู่ห้องโถงของตึกตระกูลพัว เมื่อพัวเล่าซาเห็นว่าเป็นเต็กซิวเซ้งพาคนมาอาละวาดก็ทวงถามเงินที่ติดไว้ เต็กซิวเซ้งก็โวยวายว่าพัวเล่าซานั้นคดโกง แล้วก็ถามหาถึงบุตรี น้ำห่วมงักก้าวออกมาหน้าพัวเล่าซาเอ่ยอย่างนอบน้อมว่าท่านสามเราขอให้ท่านจ่ายค่าทำขวัญ หนึ่งพัน ตำลึง ค่าเสียเวลา หนึ่งพัน ตำลึง และค่าตกใจอีก หนึ่งพัน ตำลึง รวมเป็น สามพัน ตำลึง แล้วพวกเราก็จะรับตัวแม่นางเต็กไป พัวเล่าซาทั้งงุนงงและขุ่นแค้นเอ่ยว่าเจ้าบ้าไปแล้ว เราไปติดค้างเจ้าตั้งแต่เมื่อไร หลักฐานก็ไม่มี แต่เท่าเต็กนั้นติดค้างเรา เรามีพยานตั้งมากมาย น้ำห่วมงักก็เอ่ยว่าเราไม่ต้องมีหลักฐาน เพราะถ้าเราบอกว่าท่านติดค้างเรา ท่านก็ต้องติดค้าง พัวเล่าซากระทืบเท้าร้องให้เหล่าสมุนออกไปจัดการกับน้ำห่วมงัก แล้วเหล่าสมุนห้าคนที่พึ่งก้าวเท้าออกมา ผ้าโพกศีรษะก็ถูกฟันออกเป็นริ้วๆริ้วละเท่าเท่ากัน ราวกับถูกมีดโกนเฉือนอย่างปราณีต ตกใจจนไม่กล้าที่จะก้าวเท้าออกไปอีก เหลียวดูกระบี่ของน้ำห่วมงักก็ยังคาดอยู่ที่เอวเช่นเดิมครับ เหล่าซือขอเล่ากระบี่กระหายเลือดในตอนแรกตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันครับ เป็นอันว่าน้ำห่วมงักนั้นเป็นหนึ่งในเจ็ดพญามารที่โด่งดังและมีฝีมือมาก กำลังจะช่วยเหลือเต็กซิวเซ้งผู้เฒ่าที่คิดสั้นจนได้มาช่วยเหลือตัวเองออกจากถ้ำโบราณที่ถูกกักขังโดยโก เสี่ยวเยี้ยงที่เป็นสหายของตน ความแค้นของน้ำห่วมงักและเต็กซิวเซ้งจะได้ชำระอย่างไร ติดตามเหล่าซือขอเล่ากระบี่กระหายเลือดได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ